นี่วันเสาร์ เราจะไปกางเต็นท์กับไอ้เฮียออฟกันนะ
โอ้ร้านแน่นเลย จุดลงทะเบียนคือตรงนี้นะคะจอดลงทะเบียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จองไว้ค่ะ
ชื่อคุณ
เออจองไว้ชื่อจองชื่อตัวเองหรือเปล่าวะแป๊บนึง
มีชื่อคุณโคสิตที่ยังไม่มากับคุณต่าย
ชื่อ ใช่ค่ะตายค่ะ
เรามาลงทะเบียนก่อน นะฮะอันนี้ก็มาถึงแล้วก็จอดรถลงทะเบียนนะครับ
รบกวนเขียนใบเข้าพื้นที่นะครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นกฎระเบียบทั่วๆไปของลานนะครับ ที่ก็เหมือนทั่วๆไป อันนี้ไม่อนุญาตให้เอารถลงบนสนามหญ้าครับ กระทะไฟฟ้าหม้อไฟฟ้าหม้อสุกี้หม้อปิ้งย่างที่เสียบปลั๊กไม่ได้ใช้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็สัตว์เลี้ยงวันนี้ไม่มีมานะครับ
ไม่มีค่ะ
แอร์เคลื่อนที่ไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็สี่ทุ่มที่นี่เน้นเรื่องเสียงนะครับ ให้ปิดเครื่องเสียงทุกชนิดแล้วก็คุยกันเฉพาะในบริเวณของเรานะครับ
ได้ค่ะ
ลานมันเล็ก ๆ มันก็จะแบบบางทีเสียงคุยกันปกติมันก็จะดังก้องลานหน่อย
ขอบคุณค่ะปาเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน
ไกลไหมของพวกหนูเยอะมาก
เราก็ได้ที่กลางตรงนี้แล้วนะ ก็ปักหมุดกันตรงนี้เลย ตอนนี้เรากางเต็นท์กันนะ ลองดูว่า จะกางเสร็จก่อนฝนตกไหม สัตว์มาแคมป์นึกว่าย้ายบ้าน อันนี้เขาเขาประกวดประกวดแคมป์กันปะประกวดเต็นท์ปะ
เอ้าบริษัทโอ้โห
เขา เขาเขาประกวดเต็นท์กันปะวะ
เออเราเป็นคนเต้นเนี่ย
เรามาผิดงานปะวะ เรามาเรามาตอนเขามีประกวดเต็นท์กันพอดีปะไหนมีอะไรอีก โอ้โหเฮียนี่ของดี นี่ของดีเลย นะขาดนี้ไม่ได้
อันนี้กลัวไม่พอ
เออ เฮียมีขวดเย็นๆมาด้วย
กลัวไม่พอกลัวไม่พอ refill refill
วันนี้อาจารย์เราจะมาสอนอะไรครับ
ฮะ การใส่ตัวเร่งเชือกนะครับ
ตัวเร่งช่วยนั่นคืออะไรครับ
อ่า
หนึ่งข้างแล้วทำไงต่อ
เอามามาทำอะไรครับ
เอามันเอาไว้ ไว้ขัดเชือกไม่ให้มันรูด
อ๋อ
ใช่
อ่ะเอาไว้ต่อไว้เปต่อ
นี่ก็คือเสร็จ เสร็จหนึ่งด้านนะครับ
อันนี้พอหนูเอาเอา
เสร็จละ
คืออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มึงไปจัดของมึงก่อน
เฮ้ยกลางทับเสร็จเดี๋ยวเต็นท์กูแป๊บเดียว
อ๋อเหรอ
เออเต็นท์กูกระดิกกู
โยนเหรอ
กูแค่บอกว่า
โฟโลโวโต
กลาง กลางปุ๊บกลางเลย
อ่างเก็บอ่ะเก็บอ่ะ
เออ ฮะ เก็บเก็บเอง
ไม่มีเก็บไม่มีเหรอ
<laughs> ไม่มีทันหมด
อ๋อ ในหัว
อยู่ในกล่องเขียวอยู่ไหนวะ
นี่
นี่เป็นกล่องสมัยสงครามโลก นะ เห็นใหม่ๆอย่างนี้นี่ ของใครนะนี่กล่องของใครนะ
ของลุงตั้ม
ลุงตั้มลุงตั้มไปรบสงครามโลกแล้วนะมึง
แกเป็นทหารพราน
เฮ้ยทหารพรานซะด้วยแสดงว่านิสัยไม่ค่อยดี
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยขัดมุกเลย กูว่าปูมาอย่างนี้
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย กูก็ปลดสลักแล้ว
เขาเผาอะไร
มันจะระเบิดไหมแต่ถ้า ไอ้เหี้ย ผมเป็นสูญญากาศด้วยเหรอ
ฮะ
เป็นสูญญากาศด้วยเหรอ
ใช่มันเป็น ซิลิฟู
เฮ้ย นี่เวอร์ชันลุงเบนนี่หว่า หลายคนอาจจะใส่หัวแก๊สไม่เป็นนะ ซึ่งกูก็ใส่ไม่เป็นเหมือนกัน
โอ้ยควาย เห็นแง่งไหมไอ้เหี้ย
กูเห็นแง่งอยู่เว้ยแต่กูเมื่อกี้กูดันเข้าไปมันไม่ล็อก
นี่
แค่นี้คือแค่นี้ล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
ไม่ปลอดภัยเลยนะกูบอกให้ล็อกแบบโง่ๆอย่างเงี้ยกูนึกว่ามันต้องมีกัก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  ต่อไปจะเป็นการจุดถ่าน ไอสัตว์ได้ถ่านชื้น ดูชื้นไม่ชื้นอ่ะต้อง burn burn แห้งก่อนอ่ะ
เบิร์นเก่งไหม
ว่า เรื่อง burn ขอให้บอก
เบิร์นฉี่ไหม
อืม ลิ้นเป็นตะคริวมาแล้ว อะไรของมึงเนี่ยห้องกูเด็กคนดูเยอะเด็กดูเยอะนะ
ไอสัตว์คนซับกี่คน กูอะสามแอคเขาอะมึงไปนับเลย อยากเจอ depression อะนี่
อยากเจอทอร์นาโด เค ทู นี้ตัวใหม่ใช่ไหม
ตัวเก่าสีใหม่
อ๋อตัวเก่าสีใหม่
ใช่
รุ่นนี้มันกันไฟนี่
ก็รับประกันตลอดชีวิตอาชีชีวิตอยู่
ใช่ไหม
เออ
หมายถึงเต็นท์เหรอ
ฮะ ครับ ไอสัตว์ไม่ทัน
ไอสัตว์เลย
เอาแล้ว
ตกมาเลยตกมาเลยเต็นท์หนึ่งคนจะว่าที่นี่มากันสามคนเสียงดังดังไอ้เหี้ย
ไฟมีหลายไฟมากพี่ออฟไฟแบบไหน จะได้ใช้ถูกอันใช้เหมือนกัน
ก็ใช้หมดเลยเพราะว่ามันมืด
จะได้ ตรงเดินไปเยอะ
กีตาร์มึงไม่ได้เหมาะ
กีตาร์น่ารักว่ะ
ไม่ได้เหมาะกับมึงเลยไอ้เหี้ย
กีตาร์โคตรน่ารักเลย
ปิดฐานลงดิบกาแฟกู
เฮ้ยไอ้สัตว์เกือบไปแล้ว เจ๊แค่ มึงร้องได้ดี
ร้องไม่ได้ไปไม่ได้เลยอะ
กุ้งกุ้ง มือกีตาร์ของเรานะครับเพิ่งเรียนได้ไม่กี่อาทิตย์นะฮะ แล้วก็จะเลิกเรียนละไอ้เหี้ย
ไอสัตว์กูจ่ายตังค์หมดแล้ว กูร้องไม่ได้กูเล่นไปร้องไปไม่ได้
เป็นไร
ไอขอให้เหมือนเดิม
อ่ะกูเล่นให้มึงร้อง
ก็อ่ะ
นู่นไงร้องไง
ไม่มึงร้องมึงร้องมึงต้องร้องดิมึงถึงจะร้อง
ไม่ เดี๋ยวหนูจะอัด
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
มึงถึงจะได้ร้องได้ไง
ไม่ร้อง
อ่ะร้อง
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ แต่ที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอแค่นี้พอ
ขอให้เหมือนเดิม
เออ ซันไลท์หรือซันไลท์ แต่สุดท้ายเราก็ไลท์ค่ะ คารมคมคายใช้กี่ร้อยคำคมหรือคารมคมคาย
ตอนนี้ไม่ต้องทำเหี้ยแล้ว
พี่ ไงออก
ฮะ
เอาเอาเอาเนี้ย
มึงไม่ต้องทำเหี้ยตอนเนี้ย มึงตามเซเว่นกันไหนเหยียดแม่
เออว่ะไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
อ๋อ
เล่นพวกไหนเวน
ขอนะจอนได้
น้องจอนน้องจอนคือใครวะ
นี่ นะจอน นะจอนคือนะจอนเว้ย
อ๋อ
มาจอนคือมาจอน
มันจะมีแต่ว่ามัน
จอนชาวไร่ปะ
ใช่ใช่ไหนวะนี่แปลกหัวใจแปลกหัวใจ
แต่หัวใจนะจอนซะด้วย แล้วกูดูตอนไหนที่ที่ที่ดูคอร์ดทั้งหมดอ่ะ
ฮะเฮ้ยมันให้มันให้เล่นตาม
กูไม่ได้เล่นตามมาไอ้นะ
ก็ก็กูเล่นอย่างนี้ไงนาย พี่อย่าลืมซื้อข้าวเหนียวพี่อยากทำข้าวจี่มากเลย
อ้าว เออวันนี้ไข่เยอะ อดกินเลยเนาะเรา เมนูข้าวจี่ที่อยากกินหลายๆรอบ
สร้างไง ไว้เลยมันทิเชอร์กูอยู่
How are you today?
กูไลฟ์สดกูไลฟ์สดหาตังค์เลย
ยิงทนงองอาจในวิถี
แบกศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสาย
เข้าซ่องตีหี
เฮ้ย
สาย
พันห้าเหรอ
เฮ้ยถูกไป สองวันสองกำลังดี
ไม่ใช่ <laughs> พี่เสียตังค์ออกเพลงเฮ้ยพี่ต้องเสียตังค์ออกเพลงแล้วผมก็เขาจ่ายตังค์ให้พี่ฟังต่อไง ช่วยๆกัน เอ้ยบาร์บีคิวไม่ไหม้หรอกไอ้สัตว์ขากูจะไหม้
อืมขากูไหมไอ้สัตว์ดูขากูด้วย
เนี่ยกำลังน่ากินเลยเนี่ยอื้อหือเนยเยิ้มเชีย เนยเหลือพรุ่งนี้ไหมเนี่ยหมดคืนนี้แล้วนี่
นี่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 บาร์บีคิวบาร์บีคิวบาร์บีคิว
เหลือเหลือเหลือ
บาร์บีคิวพาซ่า เชฟออฟ เหลือเวลาอีกสิบนาที
ครับเชฟ
เร่งเลยนะครับเชฟ
ครับ
คุณคิดว่าอาหารของคุณมีความคิดสร้างสรรค์ตรงไหนบ้างครับ
เอ่อปกติเขาใช้ อ่าพริกหยวกของผมใช้พริกหวานครับ
โอเคครับ เร่งเลยนะครับ
ปกติเขาจะไม่ย่างสับปะรด ครับผมย่างสับปะรดเลย
อ๋อ ครับเร่งเลยนะครับเร่งมือเลยนะครับขอให้โชคดีครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ไหน
ว่าไปแล้วกับหน้าฝน ใค เป็นคนสัญญาเอาไว้ รู้เฮียไม่คิดรักใคร
กูเล่นท่อนหนึ่งมึงไปร้องอีกท่อนหนึ่งไอ้สัตว์
การ จิ้งหรีดมันกว่า
กูจะเล่นถูกไหมเนี่ยเย็ดแม่
กูจำเนื้อไม่ได้ มองเห็น ควายตัวผู้ตัวเมีย ขอเคลียร์ แล้วให้ชิดอิจฉา
ไม่รอกูด้วย เป็น
เป็นควายมันไม่มีปัญญา
ไอสัตว์คอร์ดกูอยู่ไหนยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวมึง
ปัญหาเลยไม่มี
ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งคงได้คอยคอยเธอ
ฉันมาคอยอยู่เธอจนฝนหมดฟ้าเอาไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ
ให้ฉันตายใจ
เหนื่อยไป
เหนื่อยไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายก็ไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบิน ฝนลงมา ก่อสัญญาฝนเทียม
ดุดดังสายฟ้าโอนมาเลยโอนมาขอเพลงอะโอนมาก่อนเลย
อุ้ยกูไม่ฟัง <laughs> ไม่เอาเพลงที่อะไร
โอนมาก่อนเลยเดี๋ยวเล่นโอนมาก่อน
มึงดิสดิมึงดิสดิสมึงแรปดิสให้กูฟังดิเตอร์
ดิดอะไรวะ
ดิสดิสดิสผู้ใหญ่บ้าน
โหเฮียหยาบเลยนะมันขึ้นยังไงวะ
ไหนท่อนแรกอะไร
แดนดินถิ่นไทย
กูจำไม่ได้เหมือนกันนี่เฮีย
มันช้าๆมันแบบกูจำได้ว่ามันช้าๆกูฟังรอบเดียว
กูเอาจริงไหมกู กูไม่ได้ฟังกูกลับเข้าไปกด dislike แล้วกูออกเลย
หัวใจแกร่งไม่เกรงพร้องภัยผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทยอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยไปได้ไงกูขอกับเซเว่นพ่อมึงไอ้เหี้ยให้กูเต้นได้เมื่อไหร่เหยียน
ไปว่าน้องซื้อเก้าอี้ไว้ให้ก็ไม่มา
เออ เหงาเหงากันไป
เรานี่
ทัศพานมึงโอนให้กูห้าร้อยก็เซเว่นเนี่ยกูร้องให้ได้อะกูจะพยายาม
ไม่ใช่ห้าตัวนี่หว่า
อะไรอ่ะ
ใคร
อ่ะ
เหยียนเหยียน
เชิญมาเหรอ
เอ้ยเชิญมาจ้าอาบน้ำยัง
ไมค์เหรอน้องไมค์เหรอน้องไมค์เหรอ
อืม
อาบแล้วแต่ว่าไม่ได้แต่งหน้าไง
แล้วก็ดูหน้าหน่อยดี
ไม่เอาอ่ะใส่ฟิลเตอร์ได้ปะ
อ่าไอสัตว์ ได้
น้องน้องไมค์นี่รุ่นน้องออฟยูเอ็มแบกไหม
ไม่ได้
ใช่
อืมกูไม่ให้ดู
ไอ้เหี้ย
ร้องเพลงให้ก่อนก็จะก็ไหนบอกว่าขอเพลงได้อ่ะ
ขอได้แล้วมึงดูเบ้าหน้ากูด้วย
เนี่ยเมาแล้วเลิก
อยู่ไหนนี่
อยู่ในใจเสมอ
เขาใหญ่เขาใหญ่มาดิขับรถมาดิ
โหไม่ชวนเลย
เออเด้อเด้อตุดมากนะ
ไม่ชวนเลยมาเขาใหญ่อ่ะ แค่นี้แหละ
อ่ะ
ขอบคุณ
เออ
การทิ้งตัวลงนอนได้ไหม
ลองดูดิ
เปื้อนเดี๋ยวเหี้ยเสื้อขาวด้วยไอ้สัตว์ น้ำเต็มแก้วน้ำเต็มแก้ว
แล้วแดกเสียสัตว์เอาชนแก้วเหี้ย
เออ
เออ
น้ำปิ่มน้ำปิ่ม
น้ำจิ้มมา
น้ำปิ่มรัชดา
น้ำ น้ำ อืม
ไม่รักก็คงไม่ห่วงอย่างนี้ ที่ต้องห่วงก็เพราะเธอนั้นมีแค่คนเดียว หากเธอเป็นอะไรความผิดฉันคนเดียว
ฉันคนเดียว
ที่ดูแลเธอไม่ดี จะไม่มีวันให้อภัย ตัวเอง
น้องสม
เฮ้ยส้มข้างรัก
ช่วงนี้ข้างรักเหรอ
ส้มข้างรัก
มีออฟด้วยเหรอมีออฟด้วยดิ
ใคร
ส้ม
อ๋อดึงเข้ามาดิดึงเข้ามาสิ
อ่ามาที่มีจอยจอยจอยโหลโหล ฮัลโหล
แบตจะหมด
หน้าตาผ่องใส
สวัสดียุเพน
ว่า ไม่ใช่เพื่อนกู
หน้าตาผ่องใสเชียว
เออ
ใครเพื่อน
อะ
ใครเพื่อน
ใครใครเพื่อน นี่เราเป็นแค่เพื่อนกันเหรอ
เออ
เฮ้ย อ๋อตกลงสรุปที่ผ่านมาเราเป็นแค่เพื่อนกันใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยเก่งซะด้วย
เฮ้ย
อย่างชอบ
นี่อยู่บุรีรัมย์
ดีรามเหรอ ดีรามน้ำท่วมไหม
อืม
ดีรามน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมนะ
น้ำปิ่มไหมถามน้ำปิ่มไหม
น้ำปิ่มไหม
ไม่ท่วมไม่เห็นตาเลยอ่ะเอาขึ้นมาอีกได้ไหมกล้อง
น้ำเดินไหม
น้ำน้ำปิ่มไหม
แล้วมึงกับกูลงพร้อมกันได้ไหมไอ้สัตว์
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์น้ำปิ่มไหม
อืมอะไรนะ
บุรีรัมย์น้ำปิ่มไหม
จูนหันหน้ามาดิ
สวัสดีครับ
Love ครับ love
สวัสดีครับ
ก็ออฟไง ก็เด็กเอ็มแบกอ่ะ
นอกนอกจากทำเล็บทำอะไรได้อีกไหม
ใครอ่ะ ใคร
ก็เด็กเอ็มแบกเหมือนกันแป้งห้องมึงห้องอะไรวะแป้งตอนเรียน
อ้าวอ้าวจำเพื่อนไม่ได้แล้ว
มาเรียนภาษาห้องแปด
อ๋อแป้งแป้งตัวเล็กๆใช่ป่ะ
ใหญ่เลย ตัวอ้วนเลย
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ผมสั้นๆผมสั้นๆ
ยาวผมยาวไอ้สัตว์
ยาวเลยสูงมาก
ผิวขาวๆ
เออขาว
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมมุกมุกมันจบยังไงวะ
เอ้ยมุกจีก
ไม่ขี้เกียจเล่นต่อแล้วไง
เชฟออฟชวนชิมนี
โอ้โหฉ่ำๆเล่ย
ช้ำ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 
ฉ่ำๆเลย
โอ้ยฉ่ำฉ่ำเออทีมาทำให้กินไม่เห็นมีงี้วะ
ฉ่ำๆเลยอ้าวก็ไม่มา
ก็ไม่บอกว่าจะกินอะไรก็บอกวันหลังก็บอก
เออ
เออ
ก็ได้กินหมูหงหมูหันไป
อืมโอ้แค่นี้แหละเด้อ
โอเค
แบตจะหมด
เดี๋ยวจะมดบ่
เอ
เล่ามาแล้วเด้อ
สีแดงอ่ะ
นะ
เล่ามาแล้ว
เหรอเอามายังเอามายัง
ยังยังเล่ามาถึงวันนี้
พรุ่งนี้ก็ไปเอาดิ
เฮ้ยพรุ่งนี้ไม่อยู่
นี่นะเด็ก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 นี่นะเด็ก
เด็กเหี้ยอะไรไม่มี
อ๋อ
นัดเด็กนัดเด็กนัดเด็กไว้
เออเออเออ
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
อักกะหรี่เหรอ
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยต้มแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่วิดีโอคอลนะอันนี้ไลฟ์สดนะอย่าลืมตัวดิ
ไลฟ์สดไลฟ์สดเดี๋ยว
เออขอโทษขอโทษแค่นี้แหละที่ว่าวิดีโอคอล
เราเผลอใจอ่ะ เราเผลอใจ
เอาแล้วมันวางสายตรงไหนอ่ะทำไมออกไม่ได้ล่ะ
ออกไม่ได้เข้าแล้วออกไม่ได้
แล้วเป็นกะหรี่แล้วนะเมื่อกี้นี้
ไม่เห็นมีปุ่มวางสาย
เออ
ไม่มีกะลีเดี๋ยวเคลียร์ก่อนไม่มีกะลี
ไอ้เหี้ยมีคนดูด้วยมีคนดูด้วย มึงมีกะหรี่เหรอ่ะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
มึงมีกะหรี่เหรอ่ะ
ไม่มี
อ่ามึงมีกะหรี่ไม่บอกกูนา
แหมวันนั้นมึงไปกูไม่พูดล่ะ
อ่าวก็พูดก็ไปทุกอันก็พูดทำไมล่ะ เออ
ไม่มี
เอเค
ไม่ยังวางยังหาที่วางอยู่
มึงไลฟ์สดออกตรงไหนเข้าไปกับเขาแล้วอ่ะ
ยังหาที่วางอยู่
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว
อ๋อเจอแล้ว
เหี้ยกะลีเต็มเบ้า
อยากชอบ
เลย
นึกว่าวิดีโอคอลแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่ใจยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม จะกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าจะหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนปล่อยลงมา กุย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 เข้ามาดูอากาศชื้นนะคืนนี้หวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ไอ้เหี้ย แมงเข้าคอไอ้สัตว์ เย็ดแม่ โอ้โห โอ้โหฝากไปกับลมหนาวให้เธอได้รู้
โปรตีนโปรตีน
เป็นของขวัญของคนที่อยู่แสนไกล
อร่อยมากเลยพี่อ๊อฟหวาน
อะไร
ข้าวโพด
เธอไม่ต้องเก็บ
หอมเนยด้วย
ไว้
อืม
แค่เพียงเธอได้ฟัง อ่ะพร้อมกันขอบคุณเธอ ที่ทำให้รู้ว่าใจฉันยังมีอยู่ จากวันนี้ ขอให้เขาดูแลเธอให้ดี จะเก็บรักที่มี ไปรอใครสักคนที่ยังต้องการ รักที่เธอให้กัน จะเก็บไว้ในความฝัน เสมอไป เสมอไป
ตอนนี้เจ็ดโมง ห้าสิบหก ตื่นละ เฮียนอนไม่หลับเลยสัตว์ขอไปดูว่าเขาทำอะไรแดกกัน
โอ้โหสักแต่เช้าเลยเนาะถ่ายแต่เช้าเลยเพื่อนกูไม่ดูสภาพด้วยเฮียน้ำยังไม่อาบ
เจ็บอัพ
นี่คือทักษะขั้นสูงครับใช้ตะเกียบคีบเนย
แล้วทำไมเนยเป็นสีส้มๆวะ
ฮะบาร์บีคิวก็คือไง
เฮียปนกันมัวไปหมด
โอ้ยทำไมไข่แดงน่ารัก
เนี่ย
เชี่ยข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มมั่ว
ฮะ
ข้าวต้มมั่ว
มีอะไรก็ทำอย่างอย่าง
เออเลยเลย เออ
ขอหอมได้ไหม
เออหอมใส่ทีหลังดิ ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยก็ใส่ได้อยู่
ใส่เลยก็ใส่เลย
ได้อยู่ไม่เป็นไร
ขอหอมหน่อยดิ
บ้านะขอหอมบ้าเขินเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
พูดอะไรไม่รู้เรื่องไอ้เตอร์ ขอหอม
เอามึงรวยเลย
เขาเบโรยเกลืออย่ากูโรยหอม ว้า
อ่ะปิดคลิปดิปิดคลิปดิ
อะไร ก็วันนี้ก็จบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับ
เออเก็บเต็นท์ละ
เก็บละ
แล้วก็ทริปหน้า จองยัง
จองแล้วเฮียโอนแล้วด้วยเมื่อคืน
มึงเมาแล้วมึงวู่วามเหลือเกินนะไอ้สัตว์ทริปหน้าจะไปที่ไหน ไปดูกัน
ติดตามตอนต่อไป
แล้วก็จะไปดูกันด้วยว่าจะมีใครไปบ้างเพราะว่าก็ยังไม่รู้เจียดจองจองไปก็ยังไม่รู้นะว่าใครไปบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรอดูว่าสมาชิกเราจะมีใครไปในทริปหน้าบ้าง งั้นเดี๋ยวนะ
ยิ่งใหญ่
ตอนนี้ก็เก็บของกลับแล้ว แล้วก็ตอนเนี้ย
อยู่ที่ว่า
ไปขี้กัน
จะต้องดูว่าตาจะได้กินอะไรคลิปในคลิปหน้านะครับ
เออเพราะว่ามีภารกิจถ้าทำสำเร็จ
จะได้กินกับข้าวดี
ก็ได้กินก็ได้กินหรูอยู่สบาย
แซลมอนดอง
ถ้าไม่สำเร็จก็
มาม่า มาม่าก็ไม่ได้กินอีกแล้ว
มาม่า มาม่าก็ไม่รู้จะมีให้แดกหรือเปล่า นะไปเจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปขี้ก่อน ไอสัตว์กาแฟมึงนี่มัน
ที่เราก็ขับรถมาด้วยนะ
กาแฟมึงนี่แม่งเหี้ยแต่ก็อร่อยดี
แต่รสชาติดีหนูชอบมากเลย
กาแฟนี้กาแฟอะไรนะครับเดี๋ยว
เอ่อฮอนดูรัสวิสกี้
วิกกี้ด้วย
เออฮอนดูรัสวิสกี้
เหมือนไซบีเรียนฮัสกี้ไหม
สองร้อยกรัมตก
เป็นเพื่อนพวกเป็นพันๆเลย
ไม่ไม่เล่นไม่เล่น
ไอสัตว์
กินไม่ทันเลยสัตว์แห้งอยู่ <laughs> สมองหมดไม่ทันฮอนดูรัสวิสกี้
วิกกี้
rum raisin เออ
เออ rum raisin ซะด้วย
ก็ สองร้อยกรัมตกอยู่ แปดร้อยกว่าบาท
อือหือ ใครคอกาแฟไปลองกันได้นะ
ของโรงกาแฟคุณพ่อครับ
พ่อพ่อใคร
ก็มันชื่อโรงคั่วกาแฟคุณพ่อ
อ๋อ คุณพ่อเหรอ
เออ
ผ่านมาแล้วห้าสิบปีเหรอ
อุ้ย หลายอยู่หลายอยู่
อ๋อเปิดมานาน
เปิดมานาน
เออต้นไม้ที่พ่อปลูกเอ้ยต้นกาแฟที่เขาปลูก
ดุจดังสายฟ้าฟาด
เออ